これ以上好き勝手させるわけにはいかないのよね。システムコール、ディスチャージ。私の美貌が気になるの？うん？
โอเคค่ะทุกคนเนาะก็สวัสดีค่ะเนาะเย่นะคะ วันนี้ก็เรามาลงคลิป Sword Art นะคะ วันนี้ก็เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ เริ่มรวนอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาสุ่มกาชาใหม่นะคะจะเรียกว่าเป็นกาชาที่เขาเพิ่งมี ข่าวประกาศเมื่อวานนี้ตอนประมาณ4 ทุ่มน่าจะประมาณ4 ทุ่มได้ค่ะ และก็เป็นวันเกิดของ Eydis ด้วยนะคะ ก็จริงๆ ตู้ในวันนี้ก็เกี่ยวกับ Eydis ค่ะ ก็จะเป็นตู้นี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตู้ birthday นะคะ ส่วนตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นตู้ใหม่เลยค่ะ เป็นธาตุมืดก็คือ Goddess of the Abyss นะคะไม่น่าจะเป็น Abyss จริงๆอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อคล้ายๆกันก็คือจะเป็น Eydis ธาตุมืดตัวเนี้ยค่ะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นธาตุมืดเหมือนกัน ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือจะเป็น goodness นะคะ ก็จะมาดูว่าเราจะ ดีหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องดีอยู่แล้วล่ะ ตัวแบบนี้มันดีอยู่แล้วค่ะ มา เรามาดูวันนี้กันก่อนเนาะ โอเค คืออันนี้ของ Eydis เนี่ย มันจะเป็นชาร์จ Assault แล้วก็ Enchant Mode ค่ะ ซึ่งน่าจะโหดน่าดูเลยนะคะ ดู stat ก็น่าจะรู้นะคะ ส่วน skill นะคะ ก็จะเป็นถ้าเป็นชาร์จเนี่ยก็จะเป็น โจมตีเดี่ยวแบบแข็งแรงปกตินะคะ แล้วก็ลด enemy incarnate charge 20% สำหรับ 3 turn แล้วก็ Enchant Incarnate Charge จะอยู่ที่ 20% ค่ะ ส่วนAssault เนี่ยจะเป็นโจมตีเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแข็งแรงมากนะคะ damage จะ 20% แล้วก็มี Recollection Field แบบ Dark นะคะ In each step 3 โอโมอ๋อ อันนี้ Special Partner ก็คืออาซึนะค่ะ แล้วก็จะมี พวก Pick Up ธาตุมืดขึ้นมา แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย Memories of the Abyss นะคะ ก็เรามาลองดูว่าเราจะได้หรือเปล่าเนาะก็จะมียูกิด้วยนะ แล้วก็จะมีอาซึนะนี้ โอเค ก็ เราอะอยากจะลองดวงกันก่อนเนอะเพราะว่าไหนๆเราก็มาตู้นี้แล้วนะคะ ส่วนตู้อาซึนะเราคงจะไม่ได้สุ่มแล้ว เพราะว่าเราจะรอให้ได้ Edith ดีกว่า เพราะเราคิดว่า Edith อันเนี้ยน่าจะตีดีกว่านะคะ ส่วนเพชรธาตุมืดเนี่ยไอหินธาตุมืดเนี่ยเราก็หมดแล้ว แต่ถ้าได้ก็ดีค่ะ <laughs> เพราะว่าอยากจะได้ทำทีมค่ะ แล้ววันนี้ก็วันเกิดเขาด้วยนะคะ ก็ Happy Birthday นะคะ Edith นะคะ มา ขอให้ Edith ไม่เล่นตัวกับเรานะคะ เราอยากได้จริงๆนะคะ เราอยากได้ทีมนะ ถึงแม้ชาร์จเราจะเยอะก็เถอะนะคะ อีกอย่างนะคะ วันนี้เรามาสุ่มข้างนอกด้วย เราไม่รู้ว่าเราจะดวงเกลือหรือไม่เกลือนะคะ ถ้าไม่ได้ก็รอ pick up ค่ะ ก็ประมาณนั้น มาค่ะ เกมเนี้ยอาจจะได้เกลือแน่ อาจจะไม่เกลือก็รอดูนะคะ มีความโหลดนานอยู่หรือว่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ต
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
น้ำตาลถูกต้อง
かしこまりました。
น้ำตาจะไหล
System call。Generate Aerial Element。
ต้องเรียกว่าน้ำตาสินะ น้ำตาลไม่ใช่น้ำตา
First Element。
เงียบเลยอ่ะ ดึกเกลือใช่ไหมเนี่ย เงียบเลย โอ้โห เห็นสภาพค่ะ โอเค ในเมื่อไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอ pick up แล้วกันนะคะสำหรับ Edith เพราะว่าคิดว่าน่าจะ Attack แรงนะคะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ